สวัสดีครับพี่น้องบ้านเฮายินดีต้อนรับสู่อีสานนิทานก้อม เรื่องเล่ามาจอกมาแจกเรื่องเล่าปอกปอกแปะแปะมาฟังมาม่วนนำกันครับ มีวัดอยู่วัดหนึ่งก็มีหลวงพ่อกับเณรน้อย มื้อหนึ่งหลวงพ่อได้รับนิมนต์จากชาวบ้านก่อนสิเข้าไปในหมู่บ้านได้กำชับเณรน้อยว่าอย่าให้ไก่ขึ้นมาขี่เทิงศาลา
เน่นเน่นเบิ่งให้ดี อย่าให้ไก่ขึ้นมาขี่ใส่ศาลาเด้อ ให้ไล่ไก่ให้ดี อย่าหนีไปไสขอรับหลวงพ่อ
ส่วนหลวงพ่อก็เข้าไปในหมู่บ้านตามที่รับนิมนต์ไว้ เวลาก็ผ่านไป พอเสร็จกิจนิมนต์แล้วหลวงพ่อก็กลับวัดเห็นขี้ไก่โป่เต็มศาลา ก็เลยสูนบักคักให้เณรน้อยเอิ้นเณรน้อยมาทำโทษโดยการให้เลียขี้ไก่โป่เบิดทุกกอง เณรน้อยนั้นที่แรกก็เฮ็ดท่าสะอิดสะเอียนเพื่อบ่ให้หลวงพ่อสงสัยเสร็จแล้วก็ก้มเลียขี้ไก่โป่กองแล้วกองเล่าจนเกือบเบิดเหลือสองกองสุดท้ายหลวงพ่อสังเกตเบิ่งบาดดีเห็นการเลียขี้ไก่โป่ของเณรน้อยเป็นตาแซ่บเป็นตานัวคัก ก็เลยสั่งให้หยุดกิน
หยุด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 มันเป็นจังไดมันหวานสันบอกคือส่งเป็นตาแสบแท้
เณรน้อยก็ว่า
อร่อย หวาน หอม
แล้วก็บอกให้หลวงพ่อลองซิมเบิง หลวงพ่อจัดการทันทีพอแต่หลวงพ่อเลียก็ฮ้องว่า
เออ แซ่บอีหลี หวาน หอม นี่แน่น้อยมื้อหน้าบ่ต้องไล่ไก่หนีเด้อ ไปไล่มันขึ้นมาขี่ไว้หลายๆ
หลวงพ่อสั่งย้อนบ่ฮู้ว่าที่แท้เณรน้อยเคี่ยวน้ำอ้อยให้เหนียวแล้วกวาดศาลาอย่างสะอาดแล้วหยอดน้ำอ้อยที่เคี่ยวหยอดเป็นกองกองทั่วศาลามันจึงมีรสหวานหอมติดใจ มื้อต่อมาบาดดี หลวงพ่อรับกิจนิมนต์อีกไปฉันจังหันในหมู่บ้านรับนิมนต์ยามใดก็บ่เคยให้เณรน้อยไปนำจักเทื่อพอแต่หลวงพ่อไป เณรน้อยเลยแกล้งไล่ไก่ขึ้นเทิงศาลาไก่กะขี่ราดศาลาไว้บักหลาย หลวงพ่อกลับจากในบ้านมาเห็นขี้ไก่เต็มศาลาก็ดีใจ บ่พูดพร่ำทำเพลงขึ้นไปฮอดกะก้มเลียทันที กองแรกเหม็นหึงหน้าสะอิดสะเอียนยังบ่เชื่อปากเจ้าของกองที่สองก้มลงเลียอีกก็เหม็นหึงอีกหวานก็บ่หวานก็เลยเอิ้นเณรน้อยมาถาม
มันเป็นจังใดเฮ้ยขี้ไก่มื้อนี่คือบ่หวานบ่แซ่บคือมื้อนั้นแถมเหม็นคัก
เณรน้อยเลยตอบว่า
กับมื้อนี้มันเป็นขี้ไก่โปแท้ๆบ่คือบ่คือมื้อนั้นมื้อนั้นข้าน้อยเคี่ยวน้ำอ้อยอย่างดีมันก็แซ่บซะแล้วขอรับ
โอ้ยเนาะ เณรน้อยก็ได้จะแม่นล่อหลวงพ่อกินขี้ไก่คัก อีสานนิทานก้อมเรื่องหลวงพ่อขี้ไก่โป่ก็จบลงเพียงแค่นี้อีสานนิทานก้อมเรื่องนี้สอนให้ฮู้ว่าขี้ไก่หวานๆก็มีตี้ <laughs> บ่แมนบ่แมนอีสานนิทานก้อมเรื่องนี้สอนให้ฮู้ว่า อย่ามาตั๋วหาแกล้งกันมันบ่ดี พ้อกันเรื่องหน้าฟ้าใหม่ครับพี่น้อง มื้อนี้อีสานนิทานก้อมลาก่อน สวัสดีครับ